อืม เย้ย เออ มาแทน
ที่รักฉันกลับมาแล้วนะ
อะไรอยู่ในมือเธอนะ
แหมหมายถึงเจ้านี่ใช่ไหมะ มันคือรีโมท teleport รุ่น สามพัน วาย เอ็กซ์
ฮะ มันเหมือนของเล่นเด็กซะมากกว่านะ
เออเออ เออมันก็จริงอะนะ แต่แย่หน่อยยังใช้การไม่ได้เพราะระบบมันไม่ค่อยเสถียรพออาจจะวับได้ผิดปกติหน่อย เออไงก็เหอะหลังจากออกจากงานวิทยาศาสตร์แล้วขอพักผ่อนหน่อยดีกว่าไว้ค่อยหาเวลาซ่อมทีหลัง แต่เดี๋ยวก่อนนะให้ตายสิกุ้งเทมปุระฉันลืมคู่มือการซ่อมเจ้านี่เลยแฮะที่จะต้องกลับไปใหม่จริงดิ
นี่
หืม
ช่วยรับช่วงต่อให้แม่ทีนะ
หืม
และรีบทำให้เสร็จล่ะ
อืม ได้เลยฮะแม่ โอเคดูเหมือนจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม โอ้ ว้าว เอ๋ ห้ามหยิบมาเล่นเด็ดขาดเพราะระบบมันค่อนข้างเพี้ยนและอันตรายพอสมควรถึงหนูน้อยของป้าและลิกังตัวสีน้ำเงิน ว้าว คนโง่ประเภทไหนกันถึงได้เรียกชื่อลูกเลี้ยงกันแบบนี้สมกับพ่อเลี้ยงดีเด่นของฉันจริงๆเลยไงก็เหอะลองหน่อยจะเป็นไรไป นี่แน่
เสียงมันดังมาจากตรงไหนกันแน่นะ โอ้ย
อืมอืม
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อ้าวเฮ้ยบิดี้นายมาแต่เมื่อไหร่นี่
ข้าวปั้น นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะ
หืม
โห นี่เรามาอยู่ที่
โอเคไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะนะ
เอาไม่นะเจ้ามังกรมารังควานข้า เมื่อไหร่อัศวินผู้โฉมงามของข้าจะมานะ
หืม
ฉันมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงเจ้าหญิง ข้าจะช่วยท่านออกจากหอคอยนั่นเอง
ศึกระหว่างอัศวินกับมังกรได้เริ่มขึ้นแล้วฮะ มันต้องสนุกมากแน่ เอ๊ะ
เอาละเจ้ามังกรเตรียมตัวตายซะเถอะ
เออฉันว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่านะ
เห็นด้วยเลย ก่อนที่เราจะโดนปิ้งซะก่อน แบบว่าดูไม่ค่อยดีเลย <laughs>
ใจเย็นๆน้องชาย เรามีรีโมทเจ้านั่นอยู่ และฉันเองก็อยากลองเปิดหูเปิดตาในอวกาศสักหน่อยนะ
หืม
หืม เออ ว่าไง เออ
ว้าวอ่านี่พวกเรามาอยู่ที่วิดีโอเกมเหรอเนี่ย
ตัวฉันก็เปลี่ยนเป็นรูปวิดีโอเกมซะด้วย นี่โลกมันไปไกลได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยฮะ เย้ยเออ หืม เออหวัดดี โอ้โหคิดว่าเอ็งเฟี้ยวมากเหรอวะฮะนี่แน่ไปเล่นนู่นไป จู่ๆก็มาหาเรื่องตีต่อยกันซะงั้นไรเว้
เขาปั้น
หืม
ระวังมีอีกตัวกำลังพุ่งมาหานาย
เย้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะยะ อ่าแย่
ฮ่า วู้ ฮ่า หืม ฮ่าเจ๋งแจ๋ว ว้ายตายแล้วโอ้ยจะตกไปเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเกาะไว้เกาะไว้เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
โอ้ยบิดี
หือ นี่มันอะไรวะเนี่ย
ฮ่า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 สนุกจังเลย วู้ ฮ่า yes
ฮ่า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 นี่คงจะเป็นสุดยอดอาวุธมหาบาลัยของฉันที่จะทำให้เจ้ากากตัวสีน้ำเงินกลายเป็นขนมกับโจ๊กเลยทีเดียวล่ะ
นี่มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยนะ
ฮ่าฮ่าใช่
อุ้ยมาไงเดี๋ยวพวกเอง
เฮ้ย
เหรอ
ว้าวว้าวไปแล้วโว้ย
ว้า
ว้าวดูเหมือนเรากลับมาที่โลกจริงแล้วแฮะ
มันก็ใช่อ่ะนะ ดูข้างล่างก่อนสิ
หืม โอ้โหฉลามจะไปเหยียบเพื่อนวะ อะไรนี่
She was into this guy with rock and roll tattoos. He didn't care. He dyed his hair, and he had nothing at all to say. Running around in a remote part of the town with giant shades. Guess who got laid? They were not ready for love. Love wasn't ready for any of them. It will show where you stand when the shit hits the fan. You be taking a bow and plugging out from the amplifier. You will cease to exist with your ten-digit mix. What opinions of mine that came in your time, I got overtired. Now I hope you'll retire. Take your crap 'cause you're fired. What have you got to say?
A glorious night at the amplifier. At the
ว้า
ว้าว
นี่เราถึงบ้านแล้วใช่ไหมอะ
โอ้ รู้อะไรไหม เราควรห่างไอ้เจ้านี่ไว้ดีกว่านะ หรือทางที่ดีที่สุดคืออย่าแตะต้องมัน
แน่นอนที่สุดเลย
ดูเหมือนของว่างทุกอย่างคงจะครบหมดแล้วแฮะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เค้กเช็ค ปลาเช็ค ไส้กรอกเช็ค เช็ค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  โอ้ว่าแล้วเชียว อืม อืม นั่นแหละสมบูรณ์แบบ ของว่างแสนอร่อย สวยแหละนี่ฉันเหยียบอะไรเข้าซะแล้วเนี่ย โอ้ยหลังฉัน ของวางฉัน หมดกันเลยเสียดายของ โอ้อย่างมืดเลย ที่ไหนเนี่ย หนี เ
มาเดี๋ยวฉันช่วยนายให้
ว้ายขอบใจนะ
ยินดีเสมอจ้า
ไงผีสองตัว เป็นลม
โห หงายเงือบเลยเหรอ
แปลกนะเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะไม่เคยหลอกใครกลัวจะเป็นลมได้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ <laughs> สุดยอดเลยหลายเลย
ฮะ
นี่สาวๆ ต้องให้พ่อบอกอีกกี่ครั้งว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาจะมาเล่น
ขอโทษค่ะพ่อ
ขอโทษค่ะพ่อ
พ่อแค่จะมาบอกว่ามื้อเย็นพร้อมแล้ว รีบมาเร็วเข้าล่ะ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน
ได้แกล้งคนทั้งทีต้องเติมพลังสักหน่อยแล้วล่ะ ไปแล้วจ้า
หล่อฉันด้วยสิยะ เดี๋ยวเธอก็กินหมดหรอก
ว้ายโดนจับได้เฉย
พวกมีกางเกงใหม่สักตัวหนึ่งไหมมันเปียกแก้ว
Friday night yet. Get freaky on a freaky on a Friday night.